สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ คลิปนี้มาสรุปตัวเลขที่ถูกในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 เพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อไปค่ะ ส่วนใบนี้เข้าโต๊ด 901 ค่ะ ต่อมาแอดเนตพารวยเข้า 19 บนและ 65 ล่างค่ะ ต่อมาเลขเจาะใจลุงหวังเข้า 56 ล่างค่ะ ต่อมาปักหลัก 10 ล่างเข้าวิ่ง 6 ล่างค่ะ ต่อมาแนวทางซื้อลอตเตอรี่เข้าวิ่ง 1 บนค่ะ ต่อมาแอดไก่เข้า 19 บนค่ะ ต่อมาพีระมิดเข้า 56 ล่างและ 91 บนค่ะ ต่อมาแอดเทปเข้า 56 ล่างค่ะ ต่อมาหลัก 10 บนแอดจิรนันท์เข้าวิ่ง 9 และ 0 และ 1 บนค่ะ ต่อมาเลขเด่น 5 ดาวเข้าวิ่ง 1 บนค่ะ ต่อมาแอดมุกเข้า 91 บนค่ะ ส่วนใบนี้เข้า 91 บนค่ะ ต่อมาขนมไทยเข้า 19 บนค่ะ ต่อมาแอดโชคดีนะคะ เข้า 65 ล่างค่ะ ต่อมาแม่ธรรมเนียมลอตเตอรี่เข้า 19 บนค่ะ ต่อมาสอสุขเจริญเข้า 91 บนค่ะ ส่วนใบนี้เข้า 56 ล่างค่ะ ต่อมาเลขกำลังวันแอดสังคนขี้ตั๋วค่ะ เข้า 19 บนและ 56 ล่างค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ